เอาละครับ
Cleanse Area แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Escape Hunt ไป ไม่มีไพ่ไม่มี กูไปลงรถนะ
อ่าเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างกันนะ
คุณโจ ฮัลโหล ไม่มีกระจกไม่มีบอร์ด
มิสเตอร์โจ มิสเตอร์โจ
ยัง
เปิดไฟแล้วครับ
โอเคครับ
ผมว่ามันอยู่ห้องข้างล่างว่ะพี่ออฟ ประตูมันเลื่อนเอง
ประตูไหน
ประตูชั้นใต้ดิน มีมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย
ไม่มีหรอก
Hello Mister Joe Holmes Are you here
ดุนมันเริ่มเลย
Hello
อี เอ็ม เอฟ ห้าห้องนี้ hallway
จริงปะห้าเลยเหรอ
อืม อี เอ็ม เอฟ ห้า
ห้าห้าห้า
ไม่ถ้าไม่อยู่ในห้องก็อยู่ hallway อะ ไปเดี๋ยวมา
รวดเร็วทันใจ ผมว่า hallway ว่ะ
คิดไปเอง
ไปกัน
Hello Are you here Where are you Give me a sign Are you here
Close to an.
เออต้องไปลมควันมันด้วยอะ
มันตอบว่ะพี่มันตอบ
ตอบเลยใช่ไหม
Spirit Box Spirit Box I'm close มันบอก
Spirit Wraith หรือ Twin ของ โยนอะไรไม่รู้อะ
โอ้ตกใจ แฮ
ทำไมมันเป็น
่
ทำไมเป็นผีคุณป้า
โอเคคิด area ผ่านแล้ว เหลือวิ่งหนีผี
กลัวไม่ใช่ละอันเนี้ย เฮียอีป้า อีป้าไม่คึกใหญ่เลยอะ
อะไร อีเวนต์เหรอ
อีเวนต์
โอ้โหแล้วไม่เดินวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย
แล้วไง ป้าอยู่ไหนอะ
ป้าเอา ป้าเอาไปเดินเล่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ๋อป้าอยู่นี่ป้าอยู่นี่ ป้าเก็บดอทเป้า
บ้านอยู่แถวนั้นแหละ
ป้าดอทดอท
หอเว
ฟิ freezing วะ freezing freezing ไม่ไม่มีปะไม่ไม่เกี่ยว
ขอดอทไปป้า ยังไม่ฟีด ป้าเล่นที่อะไรนะฮะ
เฮ้ยแน่แล้ว
ป้าเล่นเฮียอะไรเนี่ย
ป้าแห่แล้วป้าแห่
อุ้ย
อ่า
กล้องอยู่ไหนอะ กูหากล้องไม่เจอ
กล้อง
ก็ไม่พี่ถือมาแล้วเหรอผมไม่รู้อ่ะ
dot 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 เนี่ยป้าโหป้ามี dot
ดอ
โอ้
แล้ว
ทดอท
โหชัดเจน
ดอทดอทไปไปไป
ไอ้เหี้ยล่ะป้ากล้องอะกล้องถ่ายรูปกูอะ
ไปกลับ
กล้องกล้องอยู่นี่
ใครโยนเลื่อยใส่ผมวะเนี่ย
เฮ้ยกล้องไปอยู่ข้างบนน่ะ
เออไม่รู้ครับ
อยู่นี่
ต้อง escape ghost hunt ด้วยมึง
เดี๋ยวผม
ใช่
เอ้ยสปันสติ๊กพร้อมเลยอะ
พร้อมแล้ว
ป้า ป้าโยนอภินิหารหน่อยป้าโชว์อภินิหารหน่อยครับ อีกสักนิดนึง ป้า ขออภินิหาร
ประตู
ป้าเล่นกางเขน
เฮ้ย กางเขนไหม
กางเขนมาแล้ว
เฮ้ยได้ทีนึง เฮ้ยว่าไงป้าอายุเฮีย
เอ้ย ไอ้ ไม่
ป้า
โอ้โหดอทขนาดนั้นละจริง
ป้าจับประตูป้าจับประตู อีกทีนึงเออ ครบ
ๆเอ้ยป้าเดินไปข้างหลังแล้วพี่
ดอท ดอท
ทางปลาละ
ดอทเดินไปทางขั้วอีกแล้ว
ป้าเดินไป
รูปครบรูปครบ
สวิตช์ไฟ
นะป้าเดินมาอีกแล้ว
เหลือแค่ escape hunt ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ มาแล้ว ไม่ใช่เว้ย
มีเวนต์เหรอโอ้โห
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วนะครับหลบก่อน ดีกว่าปลอดภัย ไว้ก่อน
ป้าไปแล้วอ่ะ ป้าอะไรวะเนี่ย
ป้าไปแล้ว
อุ้ย
สสวัสดีครับป้าโจครับ
ป้ามาร้องเพลงหน้าบ้าน ไปผ่านหมดแล้วนะ
อย่าเดี๋ยวมันปิดจริง
ว่าหาหน้าบ้านอีกรอบอ่ะ
อย่า เออปิดจริงเนี่ยไอ้เขี้ยขัดแล้วแบบว่าอยากหล่อน
แล้วป้ามาร้องเพลงให้ฟังหน้าบ้านอีกรอบ
<laughs> บอก
ป้ามาส่ง
เออป้าเอามาส่ง
แล้วปีเตอร์พาร์เกอร์อะไรเอาไม่ใช่
Let's go let's go let's go
เออไปห้องครัวนะ
ผมไปข้างบนกันเลยอะ เบื่อบ้านเนี้ย
เอ่อฝั่งห้องครัวหลบไม่ได้
เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟแล้วเด้อ
อ่ารับทราบครับ ห้องน้ำชั้นสอง
เอ้ย ชั้นสอง ห้องน้ำเหรอ เอสามขีด ห้องน้ำหรือฮอลเวย์วะเมื่อกี้ดัง ฮอลเวย์พี่
อ่าอ่าไม่กูส่องกระจกแล้วมันบอกว่าห้องน้ำเจอกระดูกแล้ว
อะไรวะ จานเหรอ แก้วเหรอ ขวดเหรอ อะไรอ่ะ มันดังอยู่ตรงนี้อะพี่ เอ้ย เปิดประตูเหรอ
มันทำอะไร
ไม่รู้อะ
นี่มันเปิดน้ำ
อ๋อ เปิดน้ำ
อุ้ยดอทปะประตู
เล่นประตู เล่นประตู
มีไฟม่วงปะ
ไม่ได้หยิบมา
ไม่เอามาโอเค
มันไม่ตอบเลยนะ
มันไม่อยากคุยกับมึงไง
มันเบื่อแล้วพี่
A few moments later.
อยู่ไหนเอ่ย
จะอยู่นี่อยู่นอกห้องเนี่ย
อยู่ตรงนี้ปะ
นี่ไง
นี่ไง เนี่ย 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 เนี่ย
นี่ไง
เป็นตัวเลย
เอ่อ are you here ดอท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 ไปว่าเดี๋ยวมันเดินผ่าน
นั่นไง
โอ้ยโทรศัพท์
ปาขวดอีก
โคตรไกลหรือเปล่าวะ
มันโยนสองอันติดเลยนะเว้ยสองอันติดติดกันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันโยนมันโยนดุนม่วงกูด้วย
ฮะ
เดี๋ยว
ได้ด้วยเหรอ
โยนแท่งม่วงกูไอ้เหี้ย
มันมีความเป็นโคตรไกลมากเลยนะ
เอาละครับ ก็เราจะมา เอ่อ identify ผีตัวนี้กันนะครับ หลังจากที่เจอหน้าคุณแล้ว
มาสวิตช์ไฟไม่เจอ
เฮ้ย มีเสียง
ร้องที่อะไรผี
เสียงเด็กด้วยเหรอ
เออมันร้อง
ผมเอาจีซัสมาแล้วอ่ะ เอาวางเลยปะ
วางไว้ก็ได้
โอ้ โอ้ โอ้สวัสดีลุงสวัสดีลุง มันกลับมาอยู่ในห้องน้ำอีกแล้วว่ะพี่
โกริวมันต้องอยู่มึงต้องไม่อยู่ในห้องกับมันมันถึงจะเห็นมึงถึงจะเห็นออกอ่ะไอ้มึงจะเห็น dot อ่ะ ถ้ามึงอยู่ในห้องกับมันมันจะไม่โชว์ dot
ใช่
โก เฮ้ยหันแล้วเหรอ
แค่
หันแล้วว่ะ เราจะโดนอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่โดนหรอก มาซ่อนก่อนตั้งนาน จะไปโดนได้ยังไงว่าไหม เดินอยู่แถวเนี้ยแหละ ฮะ มีคนตายอ่ะ มีคนตายล่ะทุกคน ผมย้ายให้แป๊บหนึ่ง เปิดไฟด้วย
งงว่ะถ้าถ้าไม่ได้หลักฐานอีกทีช่างแม่งเลยก็ได้ไปหาไปรับไปพัดดีกว่า
กำลังเดินไป
มันไม่ทำหาเลย เฮ้ย พาราโบลิกไม้ผ่านเฉย
เปิดไฟแล้วครับ
โอเคครับแต่ทีเนี้ยปัญหาคือ ไฟแช็กไม่อยู่กับศพไอ้พัด
ไฟแช็กอยู่ที่ผมอันนึงพี่
กูเห็นดอท ใช่ไหม ไม่เป็น
โอ้ยวิ่งชนโว้ย นึกว่าอีเวนต์ไอ้เปรต <laughs> นึกว่าอีเวนต์เอ้ย
ตายหรือเปล่าโอ๊ต
ไม่ไม่รอด
โอ๊ตยังรอดไหม
หันอีกแล้วอ่ะ เดิน ทำไม เดินของกระจุยใจเงี้ย ไม่ผีอยู่ตรงบันได ผีตรงบันได เฮีย
แล้วแล้วกูจะหาสวิตไฟแช็กเจอไหมอะมึง กูเจอแต่ ไฟฉายมึงอะ ท่าสวยเชีย
โหดร้าย
ไม่ใช่ Demon Mailing จินโกเฮโอ เก่าเลยไหม ไปเลยก็ได้เหี้ยเสียเวลาผีเหลือเกิน